มากันเลยอีกหนึ่งคู่ฮอตนะครับ บุ๋นนะครับนพณัฐนะครับ กับเปรมวรุศที่มักจะมีโมเมนต์น่ารักน่ารักมาให้แฟนๆได้ฟินกันนะฮะ อย่างวันเกิดที่ผ่านมาของเปรมเองเนี่ย บุ๋นก็ได้เซอร์ไพรส์นะครับ ของขวัญวันเกิดเป็นแหวนทองแบบสั่งทำพิเศษเลยนะ พร้อมกับมีการสลักชื่อไว้ด้วยนะฮะ งานนี้ทั้งคู่ยังอัปเดตเรื่องของซีรีส์นะครับ ที่หลายคนเนี่ยตั้งหน้าตั้งตาคอยนะครับ อย่างเชือกป่านครับ
แต่เชือกป่านได้ได้ on และได้ดูแน่นอนตอนเดือนพฤศพฤศจิกายนนี้
ใช่ครับผม ไม่ต้องห่วงเพราะว่าเรายังพอมีเวลาอยู่ใช่แล้วก็จริง
ใช่ครับผม ถูกต้องครับผม
ๆ มันมีอีกโปรเจกต์หนึ่งที่เราเองก็ยังไม่สามารถพูดได้เนาะ อุบไว้ก่อนอาจจะมาก่อนเชือกป่านหรือหลังเชือกป่านก็ได้แต่เชือกป่านเนี่ยมาแน่นอน
ใช่ฮะ อ่า ถูก
ส่งของขวัญให้ครับผม
ใช
ก็มีของมีนู่นมี่นี่ เขาก็ทำ เอ่อ ช่อเงินมาให้ ทำของแบบเล็ก ๆ น่ารัก ๆ มาให้ อะไรอย่างเงี้ยครับผม มีคนซื้อรถมาให้ด้วย
เฮ้ย
รถที่เป็นรถของเล่นนะครับ <chuckles>
<laughs> ซื้อพอร์ชซื้อพอร์ชให้แต่พอร์ชยังเป็นคันเล็กอยู่
ไปซื้อ Porsche ด้วย ใช่ รอคันใหญ่
ที่ที่เราให้แหวนคือหนึ่งคือมันมันเป็นแหวนทองนะมันมีมูลค่าในตัวมันเองอยู่แล้ว ต่อให้ขึ้นลงยังไงเดือดร้อนเนี่ยเขาก็สามารถนำไปขายได้เนาะใช่แล้วก็ <laughs> มันมันเป็นสิ่งที่แบบอ่ะมีชิ้นเดียวในโลกแน่นอน แล้วเราแบบวางแผนทำมาแบบนานมากใช่อยากให้แบบมันเป็นพิเศษสำหรับเขาใช่เป็นความทรงจำด้วยครับผม
ครับ
เป็นชื่อนั่นแหละเป็นชื่อย่อเป็นเลขโรมันแบบ
แล้วก็เป็นตัวเลขใช่ครับผม
ใช่มีกิมมิคเล็กๆน้อย
เฮ้ย ก็ดีใจครับ จริง ๆ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ที่ ที่เขาให้ หรือว่าแบบเป็นอะไรที่เขาแบบส่งมาให้ผมก็ดีใจหมด ไม่ได้หมายความว่าแบบ เฮ้ยอันนี้มันเป็นหว่าแหวนมันเป็นทองเลย
ๆต้องมีมูลค่าอ่า
แล้วเราจะรู้สึกดีใจเพิ่มกว่าเดิม จริง ๆ เป็นอะไรที่เขาให้หรือเขาไม่ต้องให้ แค่เขาพูดคำว่าแบบ Happy Birthday ผมก็โอเคนะ ผมไม่ได้ยึดติดกับอะไรขนาดนั้น ปีนี้เป็นซื้อแมวครับผม
คอนโด เอาแมว แมวเขาราคาแพงกว่าแหวนบุญอีก แมวเขาว่าหนึ่งตัว โอ้โห
ไม่เราซื้อ
ซื้อแหวนบุญได้ประมาณเกือบห้าวงอะฮะ
ไม่เราซื้อน้องทั้งทีเราก็อยากแบบซื้ออะไรดีๆเขา
ใช่ให้อยู่กับเราไปนาน
เขาน่าจะอยู่กับเราเป็นหลักสิบปีก็เป็นได้ครับผมเราก็อยาก่
ๆใช
ซื้อแบบแมวน้องดีๆไปเลยใช่ครับ
อ่าใช่พ่อพ่อเขาถามผมถามพ่อเขาว่าทำไมไม่ซื้อรถให้ลูก ไม่ไม่ซื้อ แต่ถ้าเกิดซื้อแมวให้ลูกได้เลยเอาเลย
ซื้อแมวซื้อหมา ซื้ออะไรที่เป็นสัตว์เลี้ยงพ่อผม support เต็มที่
ใช่
เราอยู่คนเดียวมาใช่ไหม เรารู้สึกว่าเราอยากมีแบบสัตว์เลี้ยงมีเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
เพื่อน
เพราะว่าตอนที่ผมอยู่ต่างจังหวัดครับ เอ่อ ผมเลี้ยงหมามาตั้งแต่อายุเด็ก ๆ เลยมาตลอด แล้วพอมาอยู่นี่รู้สึกแบบเหงาๆ เพราะ อะ เราพร้อมแล้ว เรามี มีทรัพย์ที่จะเลี้ยงดูเขาได้ มีความรับผิดชอบพอที่จะเลี้ยงเขา เราก็เลย อะ ถึงเวลาแล้วแหละ เราคงซื้อน้องมาเลี้ยงดีกว่า เรื่อง เรื่องรถคือถ้าถามว่ามันจำเป็นต้องใช้ไหม มันจำเป็นครับผม
เป็น
แต่ผมก็อดเปรี้ยวกินหวานต่อไปครับ เอาเงินไปหมุนนู่นหมุนนี่ต่อใช่
อ่าใช่เอาไปทำธุรกิจเนาะใช่มันจะได้งอกเงยออกมา
ใช่ครับเผื่อ
ก็คือรถพักไว้ก่อน
ก็ประมาณนั้นครับผม
หาแมวดีกว่าเนาะ
จริงๆก็ไม่ คือพี่พี่คือรถกับแมวราคามันไม่ได้ใกล้เคียงกันเลยนะ คือจะบอกว่าคือรถมันก็จำเป็นแต่ว่าผมยังคิดว่าอะเราไม่ได้มีทรัพย์สินพอขนาดที่แบบไปโอ้โหไปดาวน์รถในนู่นนั่นนี่นั่นได้อะไรเงี้ยเราก็อ่ะงั้นทำงานเก็บตังค์ต่อแล้วกัน
อืม
อะไรก็
ก็พูดมาสามปีแล้วนะ
เออก็ เออเราเราต้องอดเปรี้ยวกินหวานต่อไปอะพี่อดทนต่อไปคืออยากได้มันอยากได้อยู่แล้วแหละแต่เราก็อ่ะ
อืม
เก็บตังค์ไว้ดีกว่าครับผมเพราะว่าซื้อรถไปแล้วมันก็อ่ะ
รถมีแต่รถใช่ครับ
มูลค่ามันก็ลดลง ผมก็ไม่รู้ว่าผมจะทำตรงนี้ได้อีกนานแค่ไหนหรือว่ายังไงด้วย
ใช่
ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะที่ติดตามรายการ Inside News Tonight อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออื่น ๆ อีกมากมายค่ะ และถ้าหากคุณผู้ชมนะคะไม่อยากพลาดการรับชมแบบสด ๆ สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เข้าไปกดติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ